ได้แล้วนะทุกคนนะ
ไม่แล้วใครเป็นคนสั่งมึงให้ไปทำร้ายแม่นางตะเคียนอ่ะ
กูบอกไม่ได้
มันบอกมันบอกไม่ได้เบ้
กูจะมีอันตราย
เข้าใจแล้วเบ้เพราะมันกินน้ำสาบาไว้
กูทำตามคำสั่งมันเฉย
ไอ้หมอผีคนนี้มันมันกินน้ำสาบาไว้กับอาจารย์มันนะทุกคนนะซึ่งมันไม่สามารถบอกความจริงได้ถ้ามันบอกความจริงเนี่ยมันจะโดนของ
ใช่
มันกินน้ำสาบานะทุกคนนะสวัสดีครับผม
อืม
Chai อารมณ์ดีครับทุกคน วันนี้เนี่ย เราทั้งสองเนี่ยก็ได้รับบรรยากาศแบบว่าอบอ้าวนะ ซึ่ง เมื่อวานสองวันที่แล้วนะฝนตกหนักมากๆเลยนะ พี เอฟ ซี แล้วก็วันนี้เนี่ยอากาศเนี่ยร้อนมากๆเลยนะครับดูจากแสงนะครับทุกคนนะ เราทั้งทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เดินทางเข้ามาหาเห็ดนะครับทุกคนนะซึ่งไม่รู้ว่าเราทั้งสองเนี่ยจะเจอหรือเปล่าซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับ
สวัสดีครับผมเบสนะครับ
มากับน้องเบสนะครับทุกคนนะ
ครับผม
ซึ่งเราทั้งสองคนเนี่ยพี่ พี เอฟ ซี ก็กำลังติดตามอยู่เนาะ ว่ากำลังมีคดีหรือว่ามีเรื่องกับหมอผีอยู่นะครับทุกคนนะ ที่เราเคยไปทำมันแต่เราไม่ได้ทำมันก่อนนะแต่ว่ามันเนี่ย
อืม
ไปทำร้ายนางตะเคียนที่น้องเบสไปเจอนะครับทุกคนนะ
ใช่พี่
ซึ่งมันก็ไม่ควรนะ
ใช่ครับ
นะครับทุกคนเราก็ต้องช่วย นางให้เต็มที่นะครับเพราะว่านางก็เป็นคนดีนะครับทุกคนนะ
ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจอเห็ดกันหรือเปล่าเพราะว่ามีชาวบ้านบอกกันมาว่าเห็ดใกล้ขึ้นแล้ว
ใช่ อืม
อากาศร้อนแบบนี้นี่ผมบอกเลยนะไม่แน่นะครับพี่
ใช่ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมคลิปนะครับแล้วก็ในป่าเนี่ยเราก็จะพาทุกคนไปดู อ่าหรือว่าไปพาทุกคนไปดูบรรยากาศในป่าข้างในกันเลยนะครับทุกคนนะว่าป่าแห่งนี้นะมันเป็นยังไงกันแน่นะแต่จริงจริงๆแล้ว
ครับผม
ไผ่รั่วเนี่ยไม่ได้มีมากนะครับแต่มันก็ผสมผสานกับต้นไม้แล้วก็ต้นเล็ก ตามธรรมชาตินะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับทุกคนนะไปไปไป let's go คนน้องเบกก็ขึ้นไปแล้วนะครับ เจอเห็ดบอ น้องเบกก็ แต่ว่ามาดูแล้วเข้ามาก็รู้สึกเหมือน มีเซนส์ว่าเหมือนเห็ดจะไม่ขึ้นนะ เพราะว่า เหมือนตรงนี้เนี่ย ดินมันยังไม่ค่อยชื้นสักเท่าไหร่ทุกคนนะ แต่เราจะเข้าสู่ไผ่ ดงไผ่ป่าแล้วนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็ แยกกันหากับน้องเบสนะทุกคนนะ เขาเรียกว่าแย่ง แย่กันหาเห็ดนะทุกคนนะ แต่เหมือนผมเจอ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ แต่มันน่าจะกินไม่ได้นะครับทุกคน นี่เลย เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะ นี่ นี่จะเป็นพวกเห็ดเมานะครับ พี เอฟ ซี เนาะ น่าจะกินไม่ได้นะผมว่า ไปกันต่อนะทุกคนนะ เบส อยู่ไหน อะไรนะ อือ ปีที่แล้วเนี่ยเรามาหาที่นี่เนี่ยได้เยอะมากๆเลย แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเอ้ยไม่ใช่เดือนที่เราเรามาหาที่นี่เจอเยอะมากแต่ว่าเดือนนี้ยังไม่ ไม่เจอเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับทุกคน มันยังมีรอยขุดเก่านะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าใครมาขุดไว้หรือเปล่านะครับ นี่รอยขุดเก่านะ พี เอฟ ซี นะ นี่เลยนะครับทุกคน เหมือนจะขุดเห็ดนะครับ เฮ้ยมันจริงป่ะ เออเหมือนเลย เหมือนรอยขุดเห็ดเลยนะครับ พี เอฟ ซี นะ ตอนนี้ก็ เข้าสู่ ไผ่ ไผ่หนามไผ่ไผ่รั่วแล้วนะครับทุกคน มันมีหินก้อนใหญ่มาก อันนี้เป็นรอยเห็ดเก่านะทุกคน แต่ก็ไม่มีอะไรขึ้นเลย
พี่มีคนมาหาเห็ดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เหรอ
ได้ยินเสียงรถไหมอ่ะ
ได้ยินได้ยิน น่าจะมีคนหาเห็ดนะ
อืมไม่มีคนมาเดินหาเห็ดอ่ะ เพราะว่าสายนี้เห็ดโคนอ่ะ มีสิทธิ์ที่จะขึ้นนะครับ
อืม คือไม่บอกใครด้วยนะเห็ดคน ไอเห็ดอะไรวะเนี่ยเบ๊
อ๋อเห็ดลวก นี่ก็กินได้นะ
ฮะ
เห็ดชนิดนี้ก็กินได้พี่
ไหน
เห็ดลวกเหรอเรียก
เขาเรียกว่าเห็ดไผ่
เห็ดไผ่ลวกไง
อ๋อเออใช่
กินได้ ผัดอร่อย
เอ้ยหน่อไม้กำลังขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่หน่อไม้นะกำลังเกิดขึ้นเลย
นี่หน่อไม้กำลังจะขึ้นเลย เนี่ยทุกคนนะ มันมีเสียง คนมาหาเห็ดนะทุกคนนะปีนี้ผมบอกเลยนะครับ เห็ดขึ้นเอ่อหน่อไม้ขึ้นเยอะมากทุกคนดูดิ สังเกตจากอ่าหน่อนี้นะครับ เห็นไหมทุกคน ขึ้นไวมากเลยนะครับ นี่ เสียง เนี่ยเสียงเราก็อาจจะดัง ขึ้นมาข้างบนด้วยนะครับทุกคนนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้เห็ดกำลังขึ้นนะ เขากำลังฮิตหาเห็ดกันนะทุกคนนะ ไปเดี๋ยวเราไปหาเราเบรกกันต่อนะทุกคน โอเคอู้ ไม่เจอเองเจอเปล่า เหมือนดินก็ยังไม่ได้ ชื้นมากนะทุกคนนะ แบบประมาณเนี่ยพอดีเลยนะครับที่ผมว่านะ เจอเปล่า เหมือนน้องเบลจะเจอเห็ดนะครับทุกคน เบส เจอเห็ดเปล่า
เห็ดอันนี้เยอะมากเลยนะ
ตัดหน่อไม้ไปกินไหม
เดี๋ยวเดินดูให้ก่อน เห็ดเห็ดเนี่ยเยอะมากเห็ดไผ่ลวกเนี่ย
เฮ้ยแสดงว่าถ้าเห็ดอย่างนี้ขึ้นน่ะแสดงว่าเห็ดคนเริ่มเริ่มเริ่มขยายตัวละ
ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ไปเดี๋ยวเราจะไปเดินดูอีกฝั่งหนึ่งไหม
ฝั่งไหนอีก
ฝั่งห้องน้ำนู่น
เอาไง
ไป ขอออกจากที่นี่ก่อนทุกคน ผมว่าฝั่งนู้นน่าจะมีเสียงนกอยู่นะ ยังไม่เคยขึ้น
พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากกินหน่อไม้ก็คอมเมนต์มานะครับทุกคน
หน่อไม้เยอะมากพี่
นะแต่ส่งให้กินฟรีนะครับ นี่หน่อกำลังสวยๆเลยทุกคน นะ สวยมาก แล้วผมส่งให้กินฟรีนะครับนะถ้าเป็นธรรมชาติเนี่ย ผมยินดีที่จะให้ทุกคนได้กินนะครับ นะ นี่เลยนะครับทุกคน หน่อไม้เนี่ยน่ากินมากๆเลยนะ เพราะนำหน่อไม้ดินดำเนี่ยคือรสชาติมันจะหอมแล้วก็จะหวานมากทุกคน ผมไม่ได้โกหกนะนี่ดินดำดินดำของแท้นะครับทุกคน ธรรมชาตินี่นี่นี่มันกำลังขึ้นเลยนะครับทุกคนเห็นไหม นี่ เล็กๆเลยนะครับทุกคน มันขึ้นเยอะมากเลยนะต้นหนึ่งน่าจะได้ประมาณละ สี่สามสี่อันได้นะครับทุกคนเห็นไหม อันนี้หนึ่ง สองสามสี่อัน นี่เลยนะครับ มันกำลังขึ้นนะครับทุกคนนะ แล้วก็ ปีนี้นะผมรับรองรับรองว่ามันจะขึ้นเยอะมากๆเลยนะ แล้วอันนี้เขาเรียกว่าเห็ด เห็ดป่าไผ่รั่วนะครับซึ่งมันจะอร่อยนะครับทุกคนนะแต่ว่ามันเสียแล้วเพราะว่ามันโดนน้ำเยอะไปหน่อยนะครับทุกคนนะ วันนี้ก็เหมือนฝนจะตกซะด้วยนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่า ฝนจะตกแรงหรือเปล่า เมื่อกี้มันเหมือนมันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ ฝนตกแล้วทุกคน ฝนตกแล้วจริงๆ ตกแรงด้วย นะก็อย่างที่ผมบอกนะ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากกินหน่อไม้ก็ กินให้มันนะครับทุกคน จะส่งให้ กินดู หน่อไม้เยอะมาก นี่เลย เห็นปะ ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แต่จริงๆมันตัดได้แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ตัด เพราะว่ายังไม่ว่างเลยครับพี่ เอฟ ซี เหมือนมีคนมา ฝนตกแล้วนะครับทุกคนนะ ตอนนี้เราก็ได้เดินมา ไกลแล้วนะครับทุกคน
หน่อไม้เยอะมากพี่
ใช่ นี่ กำลังขึ้นขึ้นตมๆเลยนะครับทุกคน เยอะมาก นี่ ตรงๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะ ดอกไม้ตุ่มๆเยอะมากๆเลย โอ้ย นู่นนะทุกคนเห็นปะ ว้าว เยอะมากทุกคน นั่นทุกคนนะ คือมันคือเยอะมาก เห็นไหม ทุกคน เยอะมากๆเลยนะ ฝนตกแต่ก็หยุดแล้วทุกคนเห็นไหม เหมือนฝนตกบ่อยๆนะฮะ โอเคพี่ซีน้องเบนเรียกผมนะ ไม่รู้น้องเบนเรียกทำอะไรอยู่ อืมหน่อไม้เยอะมาก
ไปต้องดูหน่อไม้เลย
เดี๋ยวน้องเบสก็จะพาผมกลับแล้วนะครับทุกคนนะวันนี้ผม
หน่อไม้เยอะมากๆเลย
มาหาเห็ดกับน้องเบสนะครับ ซึ่งไม่เจอเลย
โอ้ย หน่อสวยๆทั้งนั้นเลยพี่
เอากลับปะ
ที่บ้านผมมีแล้วพี่
เหรอ
ไม่กลับหรอก
เยอะมากเลยนะครับทุกคน
นี่ก็ผมบอกนะว่ากอหนึ่งเนี่ยมีเป็นสิบ
ไอ้เบส
อะไรพี่
ได้ยินเสียงอะไรปะ เฮ้ย เฮ้ย
ใครวะ
เฮ้ย ไอ้เบ้ ไอ้เบ้มึงใจเย็นดิ ใครไม่รู้
เดี๋ยว
ใครวะ
กูมาดี
มันบอกมามาดี เฮ้ย
เฮ้ยหมอผีนี่วะ
ส่งก็ใครหมอผีคนนั้นเลย
ใช่พี่
ที่เราตามล่า เฮ้ยมันบาดเจ็บเหรอ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเออ
ไอไอเบไอเบไอเบ ค่อยๆดูค่อยๆดูเบเบค่อยๆดู ว่ามัน
กูมาด
กิริยา การกีระทำมันจะเป็นยังไง อย่าอย่าอย่าเพิ่งยิงใส่มันอย่าเพิ่งยิงใส่มัน
อย่าทำร้ายกูเลย
มันบอกอย่าทำอะไรกันนะ อย่าทำอะไรกูเลยนะทุกคนมันพูดอย่างนี้นะ
มึงมาทำอะไรที่นี่อีก
กูมาสารภาพ
เขามาสารภาพ
สารภาพเรื่องอะไรอ่ะ
ที่กูทำร้ายนางตะเคียน
เฮ้ย
กูโดนบังคับมา
เฮ้ยมันมาโดนบังคับมา
อ๋อทุกคน
เฮ้ยไอเบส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 
หมอผีบอกว่า
คนใช้กูมา
มีคนใช้มามา แสดงว่า
กูไม่ได้อยากทำร้าย
แสดงว่ามันน่าจะมีอาจารย์อีกคนหนึ่งอะที่ใหญ่กว่ามันนะ
ใช่ทุกคนเหมือนมันเจ็บตัวด้วยนะน่าจะเป็น ด้านที่ผมฟัน
ปล่อยกูไปเถอะ พวกมึงเลิกตามกูได้แล้ว
มันบอกว่าเลิกตามมันได้แล้วนะทุกคนนะ
ไม่แล้วใครเป็นคนสั่งมึงให้ไปทำร้ายแม่นางตะเคียนอ่ะ
กูบอกไม่ได้
มันบอกมันบอกไม่ได้เบ้
กูจะมีอันตราย
มันจะได้รับอันตรายถ้ามันบอกอ่ะ
อ๋อ
โอ้แต่ในป่านี้เราก็เชื่อใจไม่ได้นะ
แล้ว มึงพากูไปดูได้ไหม ว่าคนที่สั่งมึงอะ
ไม่บอก
ทำไมอ่ะ ทำไมพาไปดูไม่ได้
เขาจะทำร้ายกู
มันจะจะทำอะไร
เออ
อ่ะเชื่อได้ป่ะเบ้
ปล่อยกูไปเถอะ กูไม่ทำร้ายแม่นางตะเคียนแล้ว
มันบอกว่าไม่ทำอะไรไม่ได้เคียงแล้วนะทุกคนนะ
แล้วกูจะเชื่อใจมึงได้เปล่า ว่ามึงจะไม่ไปทำอะไรแม่นางตะเคียนแล้ว
มึงรอดูได้เลย
มารอดูได้เลยนะครับทุก
กูไม่ทำร้ายนางแล้ว
ก็พี่ๆ ไอ้หมอผีที่ไปทำร้ายแม่นางตะเคียนเนี่ยมาบอกความจริงกับผมนะครับว่า มันเนี่ยโดนใช้งานมานะครับ ผมถามก็ไม่ตอบนะว่าใครเป็นคนสั่งให้ไปทำร้ายแม่นางตะเคียนนะ
ใช่ เอาไงเบ้เชื่อใจได้ไหม
ไม่รู้แต่ว่ามันเจ็บ
มึงอย่าตามกูได้แล้ว ปล่อยกูไปเถอะ
แบบปล่อยมันไปเถอะแสดงว่ามันสู้เราไม่ได้เบ้เก็บหนักกระติกเถอะ
คือมึงยอมกูแล้วใช่ไหม
มันยอมแล้ว เอาไงเบ้
แล้ว พากูไปดูคนที่ สั่งมึงให้ไปทำร้ายแม่นางตะเคียนได้ไหม
พาไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ กูอยากจะเจอหน้าคนที่สั่งอ่ะ ทำไมมันต้องคิดร้ายกับแม่นางตะเคียนด้วยทั้งๆที่ แม่นางตะเคียนเนี่ยไม่ได้คิดร้ายอะไรกับมันเลย
มันจะทำร้ายกู
แล้วมันต้องการอะไรอะทำไมถึงต้องให้มึงไปทำร้ายแม่นางตะเคียนอ่ะ
กูไม่รู้
ไม่รู้เข้าใจแล้วเบ๊
มันใช้กูมา
เพราะ เพราะว่ามันกินน้ำสาบาไว้
กูทำตามคำสั่งมันเฉย
ไอ้หมอผีคนนี้มันมันกินน้ำสาบาไว้กับอาจารย์มันนะทุกคนนะซึ่งมันไม่สามารถบอกความจริงได้ถ้ามันบอกความจริงเนี่ยมันจะโดนของ
ใช่
มันกินน้ำสาบานนะทุกคนนะ
มัน
อันนี้คือกฎของอาคมป่านะทุกคนนะ
เหมือน เหมือนเขาเจ็บตัวด้วยนะพี่
ที่ของห้ามทรยศ ต่อนั้นต่อให้จะเป็นยังไงก็ห้ามบอก คนเบื้องหลังนั้นทุกคนนั้นทุกคนนะ เอ๊ะมันทยอยไปแล้ว
ตัวมันถอยกลับแล้วนะพี่
เออมันทยอยไปแล้ว แสดงว่ามันน่าจะมาบอกความจริงเราแหละ
เอาจริงนะผม ใช่น่าสงสารเหมือนกัน
คือ คนเราอะต่อให้มัน เคยชั่วนะถ้ามันกลับตัวกลับใจได้อะมันก็ อันนี้แหละที่เราบอกกันนะ
ปล่อยกูไปเถอะ
มันก็จะมาบอกความจริงไง
กูจะไม่ยุ่งกับพวกมึงแล้ว
มันจะไม่ยุ่งกับพวกเรานะครับทุกคนบอก
ไม่ไม่รู้ว่าเราจะเชื่อใจมันได้หรือเปล่านะ
อืมแต่ก็คอยดู คอยดูมันเฮ้ยมันกำลังบาดเจ็บนะน่ะเดินไปเดินไปบาดเจ็บบาดเจ็บ
เออโดนมีดหมอผมฟันอะ หมอมีดหมอฟันอะ
ใช่
ก่อนผมจะฟันนะผมได้นึกถึง พ่อปู่ด้วยแหละ
คือมีหมอในแรงกว่ามีมีพยาบาลใช่ไหม
แรงพี่ เอ้าไปไหนแล้วไปแล้วพี่ มันหายไปแล้ว
ไปแล้วนะทุกคน
ตกใจเหมือนกันนะครับพี่ เอฟ ซี
นะทุกคนนะที่มันไม่ยอมบอกความจริงเรา แสดงว่ามัน กินน้ำสาบานไว้กับคนเบื้องหลังมันนะทุกคนนะหรือว่าพรรคพวกของมันนะ ของพวกเนี้ยถ้ามันบอกความจริงเนี่ยมันจะโดน ของเข้าตัวนะครับทุกคนนะ
ใช่ไหมพี่
ใช่
มันเป็นของเขาถูกใช่ไหม
เออมันเป็นไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้วพี่
มันไปไหนแล้ววะเบะ
หายไปแล้ว
เออ หายไปไหนแล้ววะ มันหายไปแล้วนะครับทุกคน
ก็พี่พี่ซีครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะเชื่อใจมันได้หรือเปล่า มันมาบอกความจริงกับผมนะไอ้หมอผีอ่ะ มันบอกว่า มันอ่ะโดนบังคับให้ไปทำร้ายแม่นางตะเคียน
ใช่
ผมเนี่ยอยากจะเจอหนังหน้าคนที่สั่งไอ้หมอผีเนี่ย ไปทำร้ายแม่นางนะ ผมถามก็ไม่ยอมตอบเพราะว่าไอ้หมอผีเนี่ยมันก็กลัวเหมือนกันนะกลัวว่า
อืม
มันจะโดนทำร้ายเหมือนกันก็เลย
อืม
เอาง่ายๆอ่ะ หมอผีอ่ะโดนบังคับ ใช่ไหมพี่ชาย
ใช่ โดนบังคับไม่ว่ากินน้ำสาบาด้วย
ก็เหมือนแบบแม่นาง
ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ
ไอ้หมอผีโดนบังคับให้ไปทำร้ายแม่นางตะเคียน
คือมันมาเล่าให้เราฟังแค่นี้ไงแต่ว่ามันของก็จะไม่เข้าตัวมันเพราะว่า อย่างน้อยอ่ะมันก็รู้จักกลับตัวกลับใจว่าเออมันมันถูกสั่งมานะครับทุกคนนะ
บางทีมันอาจจะเจ็บตัวอาจจะทรมานนะพี่โดนฟันเต็มๆอ่ะ
ใช่ มันอยู่ไม่เป็นสุขด้วยแหละมันแบบทรมานจริงๆแหละ
ก็เหมือนผมรู้จนผมเนี่ยได้แผลพี่เนี่ยตอนนี้เริ่มดีขึ้นละ นะครับ
อืม นั่นทุกคนนะของพวกนี้ก็น่ากลัวมากเลยนะ
ก็อย่าลืมนะพี่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะ
แต่ก็นางตะเคียนนะดีขึ้นแล้วนะครับเราเนี่ยก็ช่วยกันรักษาหรือว่าช่วยกันเอาอาหารหรือว่าเอาน้ำเอาเครื่องดื่มไปให้นะครับทุกคนนะก็ช่วยบำบำรุง บำรุงบำรุง จิตใจของนางหรือว่าร่างกายของนางให้กลับมาปกตินะครับทุกคนนะผมก็พูดแบบ ไม่ไม่ไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับหรือว่าไม่คล่องสักเท่าไหร่นะครับทุกคนนะแต่ผมจะทำให้เต็มที่นะครับ
พี่ พี่ว่าไอ้หมอผีมันกล้าออกมาไหม
อืมมันอาจจะออกมาทีหลังแต่ว่าดูว่า เราก็เชื่อใจไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าคนที่กลับตัวกลับใจได้เนี่ยมันก็มีส่วนหนึ่งที่มันจะกลับมาทำเหมือนเดิม
ใช่ อืม
แต่คนที่กลับตัวกลับใจได้มันก็มีส่วนหนึ่งที่มันจะไม่กลับมาทำเหมือนเดิม
ใช่พี่
ใช่เนาะชีวิตเรามันก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบทุกคนอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ว่าเราดูสถานการณ์หรือว่าดู ในครั้งหน้าหรือว่าอนาคตข้างหน้านะครับทุกคนนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ เอ็ม โอ พี คนเนี้ยเราจำร่างของมันได้เป๊ะเลยนะถ้ามันกลับมาช่วยเนี่ย
เฮ้ย โอ้ย
ถ้ามันกลับมาช่วยอีกครั้งเนี่ยเราจะ
ระวังนะ
ไม่ให้อภัยมานะครับทุกคนเราแค่จะคิดว่ามันมาหลอกเราครั้งนี้
ถ้า ถ้าถ้ามันยังทำเหมือนเดิมนะผมจะเอาให้หนักเลยอะ
อืม
แต่ว่าอยู่ๆมันก็มาบอกความจริงกับเรานะพี่นะ
ใช่
ตกใจเหมือนกันนึกว่าคนหาเห็ด
อืม
ที่ไหนได้หมอผีมันเดินมาแบบเจ็บตัวเจ็บ น่าจะเจ็บ นะครับ
อืม
เอาไงพี่วิชัย
เราก็เตรียมตัวกลับดีกว่าเพราะว่าเรามานานแล้วนะทุกคนนะ
อืม
เห็ดก็ไม่ได้แต่ว่าเราอาจจะได้หน่อไม้แทนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
โอเคแล้วก็
พี่ เอฟ ซี ครับนะใครที่ชอบคลิปผมนะก็น้องเบสก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราทั้ง
ฝากนะครับ แล้วก็
สองคนด้วยนะครับนะเราก็ไม่มีอะไรให้ เอฟ ซี นะครับนะถ้าอยากกินหน่อไม้
ความจริง
หรือว่า
เราก็
อะไรก็คอมเมนต์มานะครับทุกคนนะ แล้วก็จะช่วยกันเท่าที่ช่วยกันได้นะครับทุกคนนะโอเคพี่ เอฟ ซี
เราฝากติดตามด้วยนะครับผม
เนาะเดี๋ยวผมกับน้องเบสก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรมากเราก็ไม่ได้เห็ด นะแต่ว่าที่เราได้เนี่ยได้ข้อมูลมาจากไอ้หมอผีคนนั้นนะทุกคนนะที่มันออกมาสักภาพนะครับทุกคนนะโอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ